สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota Corolla Altis นะฮะ หนึ่งจุดหก E เกียร์ออโต้ครับ ปี สองพันแปด สองพันเก้า นะฮะ คันนี้ราคาเราขายเงินสดเท่านั้นนะฮะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ เล่มพร้อมโอนเลยครับ รถก็เดิมๆนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักฮะ สภาพพร้อมใช้งานเลย ตัวรถเป็นสีทองนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน พันหก สวยๆครับ เดิมๆ ภายในเบาะหุ้มมาใหม่นะ เป็นเบาะหนังนะ airbag คู่ วิทยุเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับ ภายในก็สภาพสวยฮะ สะอาดสะอ้าน เครื่องเกียร์ปกติครับ ขับสบายสบายครับ เราเช็คทุกระบบให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เลขไมล์ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฮะ วิทยุเปลี่ยนเป็นจอ Android ขนาดใหญ่เลยครับ เกียร์เป็นระบบออโต้นะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า สนใจดูรถได้ที่เขตบางแคนะครับ กรุงเทพ โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ